โอเค number one นะคะ ปากแบบนี้นะคะ วาสนาดีทุกคน เดี๋ยวซินแซจะมาบอกกันว่าลักษณะปากแต่ละอันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะปากเชอรี่ ปากไข่มุกมังกรนะคะ ปากเสี้ยวจันทร์เนี่ย ปากสี่เหลี่ยมนะคะ หรือปากที่เป็นรูปมงคลมีแนวโน้มที่จะร่ำรวยนะคะ ปากโค้งวงพระจันทร์นะคะ ก็คือยิ้มขึ้นมาปุ๊บริมฝีปากจะกว้างนิดนึงนะคะ ยิ้มขึ้นมาเนี่ยแต่ปากพวกนี้จะเลยปีกจมูกนะ ยิ้มขึ้นมาปุ๊บนะคะ ปากเหมือนวงพระจันทร์นะคะ มุมปากเชิดขึ้นอันนี้คือปากของคุณนายมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยและเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ มีความเชื่อเรื่องศาสตร์พยากรณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนอบอุ่นลักษณะแบบนี้จะได้เป็นคุณนายโชคดีนะคะ ต่อมาปากคันธนูเป็นปากผู้หญิงกล้าผู้หญิงเก่งนะคะ จะงอยปากเด่นชัดค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรยอดธงปากสวยนะคะ แล้วก็มีลักษณะมุมปากที่อมยิ้มอยู่เสมอปากแบบนี้นะคะ พูดจาแล้วเนี่ยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่กล้าตัดสินใจและเด็ดขาดค่ะ มีอำนาจในตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมักจะพบในผู้หญิงที่เป็นเจ้าของกิจการหรือนักธุรกิจ CEO ที่เป็นผู้หญิงค่ะ ต่อมานะคะ ปากไข่มุกมังกรนะคะ ในนามปากไข่มุกมังกรนะคะ เราเรียกว่าตำแหน่งจุ๋ยแชร์หรือดาวน้ำอันเรืองรองนั่นก็คือตำแหน่งปากที่มีจะงอยปากสวยเนี่ยแหละค่ะนะคะ สวยโดยไม่ต้องศัลยกรรมสวยตามธรรมชาติ เกิดมาคือปากสวยเลยนะคะ แล้วก็ปากตรงๆ อันนี้คือลักษณะปากที่ดีค่ะ ต่อมานะคะ ลักษณะปากสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือลักษณะปากที่ มีลักษณะหนาหน่อยมีทรงสี่เหลี่ยมปากแบบนี้นะคะ ค้าขายมั่งคั่ง ร่ำรวยไปทั่วทศทิศ4ทิศเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะปากเสือก็คือลักษณะผู้ชายหรือผู้หญิงที่ปากหนาใหญ่นะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นทรงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าปากแบบนี้เขาเรียกว่ามั่งคั่งร่ำรวยกินไปทั่วทศทิศนะคะ4ทิศรับทรัพย์เนี่ยแหละค่ะคือปากของคนรวยดูเอาไว้เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อวิเคราะห์โหงวเฮ้งก็ติดต่อได้ที่เฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งนะคะ และถ้าใครต้องการจะซื้อหนังสือเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งสามารถซื้อออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada นะคะ ไปกดเลยในอินเทอร์เน็ตสามารถซื้อได้ค่ะ แล้วก็ สามารถซื้อที่ร้าน C1 9 In นะคะคิโนศูนย์หนังสือจุฬาซื้อที่ไหนไปที่นั่นมีหมดนะคะ ไปหาซื้อดูสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ วันนะคะ ฟังตรงนี้ไว้เลยนะคะสำหรับท่านใดเนาะที่ตำแหน่งเหนือคิ้วประมาณ 1-2 นิ้วมือเทียบจากคิ้วนะคะ มีลักษณะนูนเต็งอวบอิ่มนะคะ มีสีอมชมพู คุณจำไว้เลยค่ะว่าลักษณะโหงวเฮ้งของคุณตรงนี้นะคะ คุณจะมีคนช่วยเหลือไปตลอดชีวิตใครที่ชอบในเรื่องของสายมูนะคะ ก็มีโอกาสที่จะศึกษาโหราศาสตร์มี Sixth Sense ได้ดีนะคะตำแหน่งตรงนี้ที่เหนือคิ้วที่ซินแสกลมๆเอาไว้เราเรียกว่าวังโชคลาภคุณธรรมหรือเรียกว่าฮกเต็กเก่งนะคะบ่งบอกถึงการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ญาติพี่น้องนะคะ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นใครที่ตำแหน่งตรงนี้มีเนื้อ มีแนวโน้มนะคะที่จะมีชื่อเสียงด้วย แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่เนินโชคลาภคุณธรรมนะคะ แฟบแห้งดำคล้ำเป็นกะโหลกนูนขึ้นมาเป็นกระดูกนูนขึ้นมา แล้วมีลักษณะแตกเสี้ยวนะคะ หรือแบบหมองคล้ำอยู่ๆขึ้นมาหมองคล้ำก็บ่งบอกว่าแนวโน้มเนี่ยนะคะ คุณมักจะเกิดปัญหาคดีความการเป็นหนี้เป็นสิน หรือการถูกกลั่นแกล้งจากผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ แต่เท่าที่ซินแสเห็นนะ คนที่คิ้วขาดนะแล้วก็ตำแหน่งเนินโชคลาภคุณธรรมเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ มักจะประสบความสำเร็จในชีวิตยาก เพราะว่ามักไม่ถูกชะตากับผู้ใหญ่หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีเรื่องผิดศีลผิดธรรม มีคดีความเกิดขึ้นค่ะ และตำแหน่งตรงนี้ถ้าใครสวยนะคะ มีแนวโน้มที่จะร่ำรวยเป็นที่รักของผองชนทำธุรกิจประสบความสำเร็จ เพราะเป็นเนินที่บ่งบอกถึงพลังของคิ้วหรือวังพี่น้องนั่นเองค่ะตำแหน่งตรงนี้นะคะ เป็นตำแหน่งอยู่เหนือดาวไทสวยนั่นก็คือคิ้ว เป็นตำแหน่งที่บ่งบอกว่ามี sixth sense หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ต้องสีอมชมพูแล้วก็สีตามสภาพผิวจริง ๆนะคะ ถึงจะบอกว่าเป็นลักษณะที่ดีอ่ะวันนี้เรามาศึกษาแค่นี้แล้วกันนะคะ เนินโชคลาภคุณธรรม และสำหรับใครที่ต้องการวิเคราะห์โหงวเฮ้งกับตงฟางซินแซก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ ในช่องเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งค่ะสำหรับท่านใดต้องการซื้อหนังสือเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งสามารถสั่งซื้อได้ออนไลน์ใน Google ใด ๆ มีหมดนะคะ ศูนย์หนังสือจุฬามีนะคะ หรือไปซื้อที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมีค่ะนะคะ ไปหาซื้อเลยนะคะ เป็นหนังสือที่ดี และถ้าใครสนใจวิเคราะห์โหงวเฮ้งกับซินแซ ก็สามารถตามได้ที่ช่องนี้แล้วก็ทุกช่องทางเลยนะคะ เรามีทุกช่องทางค่ะ นะ และยังไงฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย เดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆซินแซจะมาบอกนะคะ และใครที่ชอบข้อความนี้ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเม้นต์กันเข้ามาแล้วบอกต่อเพื่อน อยากโหงวเฮ้งดีต้องบอกต่อกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนะคะคำถามยอดฮิตติดชาร์ตเลยที่คนถามซินแซทุกวันเลยนะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์โหงวเฮ้งจมูกนะคะ ว่าลักษณะจมูกแบบใดเป็นลักษณะจมูกที่เป็นมงคลนะคะ หรือจมูกที่มีแล้วร่ำรวยนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะทำศัลยกรรมนะ คุณต้องรู้ก่อนว่าดวงชะตาของคุณต้องการธาตุดินไหมกับเบ้าหน้าของคุณกับโครงหน้าของคุณเนี่ยต้องการธาตุดินหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจมูกคือราชาแห่งธาตุดินนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับขุนนางยุติธรรมคุณต้องนึกถึงศาลไคฟงหรือท่านเปาบุญจินเลยนะคะ ดังนั้นนะคะการที่ทำจมูกนะ คุณต้องดูว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคะ ในปาจื้อ8อักษร1ลัคนามิ่งกงเนี่ยนะคะ คุณต้องการธาตุดินไหมถ้าคุณต้องการธาตุดิน คุณสามารถเสริมจมูกให้โด่งได้ แต่คุณอย่าลืมนะ ถ้าคุณเสริมโด่งได้แล้วนะ ใบหน้าของคุณก็คือลักษณะแก้มซ้ายแก้มขวาต้องรองรับกับจมูกด้วย เพราะว่าการเสริมจมูกนอกจากเอาลักษณะของโหงวเฮ้งแล้วนะคะ เบ้าหน้าต้องรองรับการทำศัลยกรรมด้วย อันนี้คือจุดหลักเลย แล้วก็ทำศัลยกรรมกับคุณหมอที่มีคุณภาพนะคะ ของซินแสเองมีคนถามว่าทำหน้าที่ไหนซินแสตอบได้เลยว่าซินแสทำที่มาสเตอร์พีคค่ะ โอเคนะคะ ลักษณะจมูกที่ดีควรเป็นอย่างไรฟังไว้นะหนึ่งเลย ลักษณะจมูกที่ดีควรจะต้องเป็นสันจมูกที่ตั้งตรง ความตั้งตรงบ่งบอกถึงเป็นคนที่แน่วแน่ค่ะ อันที่สองนะคะ สันจมูกจะต้องมีลักษณะใหญ่นะคะ หรือใหญ่เท่าประมาณ 1 นิ้วมือ หรือนิ้วชี้ของคนคนนั้นได้ยิ่งดีถือว่าสมดุลแล้วนะคะ เมื่อเราเสริมจมูกปุ๊บ เสริมจมูกจะต้องเอาให้ตรงนะคะ จะเป็นส่วนที่ดี จมูกห้ามโด่งเกินไป ปลายจมูกกลมถือว่ามีโชคนะคะ ดุจธาตุทอง ธาตุดินกำเนิดธาตุทองมีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยสมดุลในเรื่องของการเงินและความรักด้วย เพราะว่าจมูกคือดาวสามีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ลักษณะของจมูกที่ดีคือ 1 สันจมูกตรง สันจมูกใหญ่ ปลายจมูกกลม และปลายจมูกมีเนื้อ คำว่ามีเนื้อก็คือมีเนื้อนุ่มๆ มีเนื้อนิ่มๆนะคะ หรือมีเนื้อเยอะๆ เนี่ยแหละคือคลังทรัพย์นะคะ จมูกโด่งแต่ไม่มีเนื้อคือลักษณะของความใจแคบ หรือลักษณะของคนที่เก่งแต่ไร้คนสนับสนุน หรือบางครั้งเนี่ยบ่งบอกถึงเป็นคนเก่งที่นึกถึงแต่ตัวเองประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังอีกเยอะเลยนะคะ ดังนั้นเวลาเราดูจมูกคนนะคะ ต้องดูแบบนี้นะ สันจมูกใหญ่ ปลายจมูกกลมและหนา ปีกจมูกกินเข้ามาถึงกลางตาขาว แต่ห้ามเลยกลางตาดำ กินเข้ามาถึงตาขาวบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกว่าเป็นคนที่เก่งมีรายได้หลายทางนะคะ และเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง จมูกเนี่ยบ่งบอกถึงทัศนคติของคนคนนั้นนะ และก็ความขยันหมั่นเพียรอ่ะ มีคำถามว่าสันจมูกใหญ่นะคะ อวัยวะเพศจะใหญ่จริงหรือเปล่าในเพศชายโดยส่วนใหญ่แล้วจะใหญ่นะคะ เขาบอกมาแบบนี้เพราะจมูกคือธาตุดินและบ่งบอกถึงดาวแห่งความรักดาวแห่งสามีด้วยอ่ะต่อมาเมื่อเราพิจารณาจมูกแล้วจมูกเล็กจะไม่ค่อยอดทนนะคะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงจมูกเบี้ยว มักจะทำอะไรแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่นะคะจึงประสบความสำเร็จช้า จมูกที่แหลมเหมือนแม่มดหรือจมูกคมเป็นจมูกธาตุไฟนะคะจะเป็นคนอารมณ์ร้อน คนอารมณ์ร้อนยิ่งใหญ่ไม่ได้นะคะนะนี่คือหลักการอ่านของจมูกเลย โอเคนะ ตามซินแสก็จะได้รับความรู้ประมาณนี้ ส่วนลักษณะรูจมูก รูจมูกที่ดีคือรูจมูกเหลี่ยมบ่งบอกถึงการบริหารงานเก่ง รูจมูกกลมนะคะคือจมูกที่หาเงินเก่งเพราะเป็นจมูกแห่งธาตุทอง รูจมูกไร้รูป รูจมูกธาตุไฟ เป็นจมูกที่บ่งบอกการเงินและความรักมักผันผวนนั่นเองค่ะ ดังนั้นติดตามซินแสต้องหมั่นดูคนแบบนี้ และสีจมูกที่ดีต้องอมชมพูละเลื่อละเลื่อ ขาวผ่องจะมั่งคั่งและร่ำรวยนะคะสำหรับใครที่อยากอ่านหนังสือเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งคุณสามารถหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ เปิดขายทั้งหมดเลย ขายออนไลน์ก็มีคุณไปหาเอา แล้วถ้าใครอยากวิเคราะห์โหงวเฮ้งกับตงฟางซินแซ อยากรับความรู้เม้นเข้ามาค่ะ อยากดูโหงวเฮ้งฟรีเม้นเข้ามานะคะ ตามได้ที่ทุกช่องทาง คุณก็ดูฟรีจากการที่สังเกตใบหน้าของคุณค่ะ และถ้าใครต้องการติดต่อเพื่อวิเคราะห์โหงวเฮ้งในเรื่องของธุรกิจการเงิน แล้วก็การวางแผนการดูคน ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มีคนถามมาว่าโหงวเฮ้งแบบใดนะคะ เป็นโหงวเฮ้งของคนที่มีวาสนาดีซินแซพอสรุปคร่าวๆให้ฟังได้ไหมนะคะ เดี๋ยวซินแซจะมาบอกนะคะว่าโหงวเฮ้งแบบใดนะคะ ที่บ่งบอกถึงคนที่มีวาสนาดีนะคะซินแซพูดอยู่เสมอว่าวาสนานะคะก็คือโอกาสนั่นเองโอกาสก็คือโชคเนาะดังนั้นเนี่ยการที่เรานะคะปรับโหงวเฮ้งปรับฮวงจุ้ยเนี่ยก็เพื่อเปลี่ยนโชคไม่ได้เปลี่ยนที่ชะตานะคะ แต่วาสนาที่ฟ้าดินกำหนดมานั้นที่บ่งบอกว่าคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่โชคดีประสบโชคดีในเรื่องของการงานการเงินและความรักหรือคนอุปถัมภ์นะคะ ก็ต้องดูที่โชคแห่งฟ้าและโชคแห่งสวรรค์เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโชคแห่งฟ้ากับโชคแห่งสวรรค์ดูตรงไหนนะคะ อันแรกเลยนะคะ โชคแห่งสวรรค์นะคะ หูคือโชคแห่งสวรรค์นะคะ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหนี่เกงที่ใช้ในการนับอายุดังนั้นนะคะ คนที่ขอบหูสวยนะคะ แล้วก็ติ่งหูหนาๆติ่งหูใหญ่ดาวศุกร์คือดาวแห่งความสมหวัง ดาวแห่งธาตุทองและดาวแห่งความรักดี ก็บ่งบอกว่ามีโอกาสที่คนจะช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้ตัวเองได้เจอกับคนช่วยเหลือความรักที่ดีนะคะ หรือมีโอกาสมีทรัพย์ต่อให้คุณนะคะ เกิดมาจนคุณก็จะไม่ขาดแคลนคนช่วยเหลือและอุปถัมภ์ค่ะ อันที่สองนะคะก็คือลักษณะของหน้าผากนั่นเอง หน้าผากคือโชคแห่งฟ้านะคะลิขิตฟ้าไม่อาจจะสู้มานะตนแต่ฟ้าตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงโอกาสในการเรียนรู้โอกาสในการศึกษาหรือโอกาสในการสร้างตัวสร้างตนด้วยความสามารถแห่งสติปัญญาและประสบความสำเร็จนะคะ ฟ้าให้คนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ คนที่จะประสบความสำเร็จได้ ก็เกิดจากจิตใจ ความคิด ระบบความคิด mindset นะคะ หรือสติปัญญาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองได้อย่างนั้นเอง นั่นก็คือหน้าผากที่โค้งมนกลมและเต็มอิ่มค่ะ ต่อมานะคะ พลังแห่งสุริยันจันทรานั่นก็คือ2ตำแหน่งด้วยกันก็คือเนินสุริยันจันทราที่เต็มอิ่มกับตาที่สดใส เชงเป็นประกายนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ตาที่เชงเป็นประกายปลายตาเชิดนะคะ ตาดำดำสนิทตาแห่งความอบอุ่นและมีเมตตาคือตาแห่งความมงคล นั่นแหละค่ะคือตาของผู้มีวาสนาดีนะคะ และอีกจุดจุดหนึ่งนะคะ ผู้ที่มีวาสนาดีและมีโอกาสร่ำรวย นอกจากดาวศุกร์สวยแล้วดาวพุธหรือดาวแห่งการเจรจาหรือดาวแห่งการสร้างทรัพย์จะต้องสวยด้วยนั่นก็คือมีมุมปากที่เชิด ผู้ชายปากบนใหญ่กว่าปากล่างเล็กน้อยผู้หญิงนะคะ ปากล่างใหญ่กว่าปากบนเล็กน้อย ถ้าคุณนะคะ หน้าผากสวย หูสวย ปากสวย ตาเชงเป็นประกายแล้วก็นี่แหละค่ะ สัญลักษณ์ของคนวาสนาดีที่สร้างเนื้อสร้างตัวให้รวยได้ด้วยตัวเอง และก็มีคนคอยช่วยเหลือด้วยค่ะสำหรับวัน
ตงฟางซินแสเคยทำนายทักษิณจะกลับไทย
สำหรับดวงของลุงโทนี่วูดซัมหรือคุณทักษิณนะคะ เราเคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปี 2564 นะท่านมีแนวโน้มที่จะกลับประเทศไทย เมื่อเริ่มเข้าสู่ฮวงจุ้ยยุค 9 ลักษณะโหงวเฮ้งของคุณเศรษฐาใช่ไหมคะคือลักษณะโหงวเฮ้งมังกรที่แท้ทรูก็คือมังกรล้วนๆเลย ที่เรียกว่าเล้งซอนเก่าเทียนเท้งหรือเขามังกรทยานภาในวัยทำงานในตำราบอกว่ามีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัว หรือประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้มันมีคำโบราณจีนนะคุณลูกไพร่จะได้เป็นพญาลูกคนธรรมดาจะได้เป็นใหญ่ถ้ามีโหงวเฮ้งมังกรทั้งหมด อุ๊งอิ๊งนะคะ ก็ เป็นโหงวเฮ้งที่เรียกว่า หงฟ้าทยานภาเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยในยุคนี้นะคะ 2566 เนี่ยเขาเรียกว่ายุคฮวงจุ้ยธาตุไฟนะคะธาตุไฟเป็นพลังงานของผู้หญิง มีแนวโน้มนะคะที่ผู้หญิงจะได้เป็นใหญ่หรือมีอำนาจขึ้นมาค่ะ
ย้อนคำทำนายตงฟางซินแสเป๊ะเหมือนรู้อนาคตด้วยการวิเคราะห์โหราศาสตร์จีนโบราณทำไมนักธุรกิจถึงเลือกมาปรึกษาวิเคราะห์โหงวเฮ้งปาจื่อโหราศาสตร์จีนกับตงฟางซินแส เพราะอาจารย์ตงฟางอ่านโชคชะตาจากใบหน้าด้วยการวิเคราะห์จากโหราศาสตร์จีนโบราณทำให้รู้จังหวะและโอกาสที่ดีทางธุรกิจรวมถึงการปรับโหงวเฮ้งเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีและศัลยกรรมความงามที่ถูกต้องลงตัวสมดุล การวิเคราะห์จังหวะและโอกาสที่ดีคือการวิเคราะห์ชะตาฟ้าหรือปาจื่อจากวันเดือนปีเวลาเกิดเป็นการวิเคราะห์จังหวะและโอกาสในการทำธุรกิจเพื่อหาโอกาสดีๆจากพลังงานชีวิตจากดวงชะตาของท่านแบบเฉพาะบุคคลนั่นเองเพื่อรู้จังหวะโอกาสในการลงทุนการแต่งงานรวมถึงการเลือกใช้คนให้เหมาะสมหากอยากรู้ชะตาชีวิตของคุณจะดำเนินไปในทิศทางใดและทำอย่างไรให้ชีวิตของคุณดีขึ้นด้วยการวิเคราะห์โหราศาสตร์จีนโบราณมีหลักการมีเหตุมีผลสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้จริงกับตงฟางซินแสนางพญาโหงวเฮ้ง เจ้าของหนังสือเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้ง เจ้าของหลักสูตรโหงวเฮ้งเชิงวิเคราะห์เพื่อธุรกิจและศัลยกรรมความงาม ซึ่งมีผู้สนใจเข้าอบรมเป็นจำนวนมาก และยังออกรายการทีวีชื่อดังอย่างสม่ำเสมอ เพื่อวิเคราะห์ปาจื่อและโหงวเฮ้งให้คนดังมากมาย โปรโมชั่นพิเศษ วิเคราะห์ปาจื่อโหราศาสตร์จีนโบราณ จากวันเดือนปีเวลาเกิด รู้จังหวะและโอกาสที่ดีในการทำธุรกิจ เพียง 2,000 บาทจาก 3,500 บาท หรือวิเคราะห์ปาจื่อพร้อมวิเคราะห์โหงวเฮ้งเพียง 3,000 บาทจาก 4,500 บาท ด่วนรับจำนวนจำกัด
แพรวนะคะ ก็ได้มาดูดวงนะคะกับทางหมอก๊อฟนะคะ คือดีใจมากๆที่ได้มาพบตัวจริงในวันนี้นะคะ ซึ่งเดิมเลยค่ะเมื่อประมาณเกือบๆ2 ปีที่แล้วอะค่ะแพรวดูเป็นโปรโมชั่นนะคะ ที่แบบส่งรูปมาให้ทางหมอก๊อฟอะค่ะดูในส่วนของตัวโหงวเฮ้งให้ แล้วก็ปรับตาไม่ว่าจะเป็นหน้าผากคิ้วนะคะ จากวันนั้นนะคะที่เป็นพนักงานขายของแบบขายอสังหาตาม developer ต่างๆอะค่ะ ผ่านมาค่ะได้เปิดบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะเปิดบริษัทชื่อบริษัท List New Property ค่ะ ก็จะทำในส่วนของอสังหานะคะ ก็คือหาคอนโดหาบ้านให้กับลูกค้านะคะ รวมถึงดูแลหลังการขายไม่ว่าจะเป็นหาผู้เช่าให้นะคะ กรณีที่ลูกค้าซื้อลงทุนด้วยนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าอยากจะเรียนเชิญทุกคนนะคะ ให้ลองเข้ามาปรึกษาในส่วนของตัวฮวงจุ้ยแล้วก็ดวงกับทางหมอก๊อฟนะคะ เพราะว่าเก่งมากๆจริงๆ ปรับดวงแพรวจากที่เป็นพนักงานประจำจนเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ
ด้วยการวิเคราะห์โหราศาสตร์จีนโบราณ พลาดไม่ได้วันนี้กับตงฟางซินแส นางพญาโหงวเฮ้ง ติดต่อสอบถามได้ที่ ID Line @dongfang31